ตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยมันสีกับจานเบรกจนผ้าเบรกเนี่ยเหลือเพียงเท่านี้เองครับบางมาก อันนี้รู้สึกถึงการตอบสนองของโช้คที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าและบริการต่างๆภายในร้าน Benzol Cycle ของเราครับผมวันนี้เราอยู่กับคันนี้เลย Harley-Davidson Road Glide ปี สองพันสิบ นะครับที่เจ้าของรถคันนี้เนี่ยเข้ามาใช้บริการกับเราในเรื่องของระบบเบรกนะครับเพราะว่าเจ้าของรถแจ้งว่าบางครั้งเนี่ยขี่ในระยะทางไกลแล้วมันเกิดอาการเบรกหายเบรกไม่อยู่นะครับเราก็ได้ทำการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับแล้วก็พบเจอว่า ตัวคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยมันสีกับจานเบรกจนผ้าเบรกเนี่ยเหลือเพียงเท่านี้เองครับบางมาก นะครับแบบนี้นี่คือผ้าเบรกหมดแล้ว แล้วก็ไออาการที่เบรกหายเนี่ยน่าเกิดจากการที่ผ้าเบรกเนี่ยครับมันสีกับจานเบรกจนเกิดความร้อนสูงมากจนทำให้ระบบเบรกมันไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชุดซ่อมเบรกหน้านะครับก็คือตัวกล่องนี้นี่เองนะครับตัวนี้ สำหรับรถที่มีอายุการใช้งานนานๆเนี่ยครับก็แนะนำว่าควรจะต้องเปลี่ยนนะครับเป็นชุด Repair Kit นะครับผมตัวนี้ สำหรับเบรกหน้าตรงรุ่นของรถ Touring นะครับราคาไม่แพงเลยแปดร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองตัวนี้นะครับแล้วก็ไล่ระบบน้ำมันเบรกใหม่ทั้งระบบนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับเลือกใช้เป็นผ้าเบรกของ EBC เป็นเบอร์ตรงรุ่นของรถ Touring นะครับทำการตรวจสอบตัวรถไปเรื่อยๆแล้วก็พบอีกว่ารถคันนี้เนี่ย โช้คหน้าเนี่ยมันมันนิ่มไปหมดแล้วมันหมดสภาพแล้วครับ มันมันย้วยอะครับก็เลยคุยกับพี่เจ้าของรถว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนสปริงโช้คหน้าด้วยไหมเพราะว่าที่เราก็มีของอยู่เพราะตอนนี้ของ Import ของเราเพิ่งจะเข้ามาล็อตใหญ่เลยครับตกลงกันว่าโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสปริงโช้คหน้าด้วยเป็นสปริงโช้คของยี่ห้อ Progressive ตัวนี้ทำการเปลี่ยนสปริงโช้คเนี่ยก็ควรจะต้องทำการเปลี่ยนซีลต่างๆด้วยแล้วเราก็มีอะไหล่ที่เป็นชุด Overhaul Kit ของทาง Harley-Davidson นะครับก็คือ ตัวนี้เลยที่เห็นกันอยู่นะครับในชุดก็จะประกอบด้วยซีลกันฝุ่นซีลน้ำมัน washer ต่างๆนะครับแล้วก็ spacer O-ring ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับใช้ สอง ชุดเปลี่ยนน้ำมันใหม่เลือกใช้เป็นน้ำมันโช้คของ YSS นะครับอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของแต่งที่เรามีขายนะครับชุดมือเบรกมือคลัตช์ของ One Finger ครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักของการใช้คลัตช์ได้เยอะมากพอสมควรเลยครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนิ่มเลยตอนนี้ช่างเราก็เริ่มทำงานแล้ว ช่างเป่าของเรากำลังขมักเขม้นกับการขัดถูคาลิปเปอร์อยู่ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
ขัดลูกสูบเบรกครับ
นี่เป็นการขัดลูกสูบเบรกนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนการทำงานของคันนี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตอนเสร็จแล้ว feeling การขี่จะดีขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงาน service overhaul โช้คหน้าแล้วก็ service เกี่ยวกับเรื่องของเบรกหน้าของคันนี้นะครับก็ที่เราได้ทำกันไปวันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนชุดซ่อมลูกสูบเบรกหน้านะครับพร้อมไล่ระบบน้ำมันเบรกใหม่ทั้งสองคาลิปเปอร์ในด้านหน้านี้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนผ้าเบรกและอีกหนึ่งปัญหาสำหรับเบรกคันนี้ก็คือตอนที่เข้ามาเนี่ยเบรกมันติดนะครับตอนที่เบรกติดเนี่ยเข็นรถกันแทบจะไม่ไปเลยรถมันหนักมากนะครับตอนนี้เราก็ได้แก้ไขปัญหากันเรียบร้อยแล้วระบบเบรกก็กลับมาใช้งานได้ดีตามเดิมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดใหญ่ที่เราทำกันก็คือการ overhaul โช้คหน้าพร้อมเปลี่ยนสปริงโช้คหน้าเป็นของ Progressive นะครับ เนื่องจากคันนี้เนี่ยมีอายุการใช้งานมานานนะครับก็รถคันนี้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับโช้คมันย้วยตอนแรกที่ขึ้นไปนั่งเนี่ยเรียกได้ว่าตอนที่มันยุบเนี่ยโหมันยุบแบบ มันนิ่มมากเลยก็เดี๋ยวตอนนี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองขึ้นไปโยกให้ดูว่าตัวการตอบสนองของสปริงโช้คหน้าเนี่ยมันทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ โอ้ อันนี้รู้สึกถึงการตอบสนองของโช้คที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับหลังจากได้ทำการ overhaul เปลี่ยนซีลเปลี่ยนสปริงชุดใหญ่ไปเปลี่ยนน้ำมันใหม่ล้างทำความสะอาดนะครับพวก ขี้โคลนที่อยู่ในกระบอกโช้คนะครับ เรียกได้ว่าถ้าออกไปขี่น่าจะให้ความรู้สึกแบบนุ่มหนึบนะครับแล้วก็น่าจะเป็น feeling ที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจสำหรับการ overhaul โช้คเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็มีหนึ่งจุดที่เราเปลี่ยนกันในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยครับผม การเบรกการคลัตช์นะครับเป็นของ one finger นะครับ ก็ระบบเบรกนี้ก็ใช้เพียงแค่สองนิ้วเท่านั้นในการเบรกนะครับส่วนด้านฝั่งคลัตช์เนี่ยเรียกได้ว่านิ้วเดียวก็บีบได้นะครับก็ราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็สวยงามอีกด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เช่นเดิมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจนมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับยังไงผมขอขอบคุณพี่เจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับที่ไว้ใจในงานให้บริการ เอารถเข้ามา service ที่ร้านเรานะครับแล้วก็ยังไงผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อของร้านเราไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับเอ่อ ไลน์ Official Instagram YouTube Channel แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับถ้าเกิดอยากให้ผมทำคลิปรีวิวสินค้าหรือบริการด้านไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกกันได้นะครับยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปด้วยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ